สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการพระคำนำชีวิต เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่1ถึง6พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่1ถึง6อาจารย์เปาโลได้เน้นย้ำให้ พี่น้องที่เมืองเอเฟซัส รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะพระคัมภีร์ใช้คำว่ารักษา นะการรักษาไม่ได้หมายถึงการที่เราสร้างขึ้นมา แต่สิ่งนี้พระเจ้าทรงประทานให้กับเราแล้วโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อาจารย์เปาโลเรียกร้องให้พี่น้องที่เมืองเอเฟซัสแล้วก็ชีวิตของเราทุกคนที่จะ เพียรพยายามที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ยังคงอยู่ นะในข้อ 1 ข้อ 2 ได้พูดถึงหนทางที่จะ <coughs> รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีใจถ่อมสุภาพ การมีใจอ่อนโยน การมีความอดทน นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นช่องทางหรือเป็นหนทางที่เราจะสามารถรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราแล้วได้ เราลองพิจารณาดูสังคมที่มีความแตกแยก ที่มีปัญหาที่ไม่สามารถ คงไว้ซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ลักษณะของสังคมประเภทนั้นจะมีแบบไหน นะแน่นอนที่สุดต่างคนก็ต่างที่จะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ นะไม่เรียนรู้ในการยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่น นะก็คิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเก่ง นะสุดท้ายก็ ไปคนละทาง <coughs> เพราะว่าไม่สามารถที่จะ รักษาความปรองดองหรือรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ เพราะว่าแต่ละคนก็ยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง หรือหลายคนก็ไม่มีความอดทนพอ นะเมื่อมีปัญหานิดนึงเกิดขึ้น เมื่อมีความ ขัดแย้งเกิดขึ้นก็ไม่อดทน นะพอเราไม่อดทนปุ๊บสิ่งต่างๆก็จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดเรื่องของการกระทำนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลมาจากการที่เราไม่มีชีวิตที่อดทน เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงเรียกร้องเราให้ รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดย มีชีวิตนะที่มีใจถ่อม มีจิตใจอ่อนโยน ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่น นะการมีใจถ่อมเนี่ยไม่ได้หมายถึงการที่เรามีความสุภาพอย่างเดียว แต่ว่ามันหมายถึงการที่เรายอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย นะสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นช่องทางที่จะ ทำให้เราสามารถที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ และสุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นคือการที่เรามีชีวิต ที่อดทน นะเมื่อมี ข้อขัดแย้งเกิดขึ้น หรือมีคำพูดใดที่อาจจะไม่ถูกใจเรา เราก็ต้องเรียนรู้ในการอดทนนะเพราะว่าถ้าเราไม่อดทนเราก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นพอเรามีปัญหาปุ๊บความแตกแยกก็จะตามมา เมื่อความแตกแยกตามมา เราก็ไม่สามารถที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นให้ชีวิตของเรานะครับเรากลับมาทบทวนชีวิตของเราว่าเราเป็นแบบไหน เรา มีความเพียรพยายามที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราหรือไม่ หรือเราเป็นเหตุ ที่ทำให้เกิดความแตกแยก หรือเราเป็นเหตุทำให้เกิด ขาดซึ่ง เอกภาพ ขาดซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องกลับมาสำรวจชีวิตของเราว่าชีวิตของเราเป็นเช่นไร นะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่จะให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีนะครับในการ ไม่เป็น ต้นเหตุ นะในการทำให้เกิดความแตกแยก แล้วก็เพียรพยายามที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ และเมื่อเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆก็จะตามมา พระพรของพระเจ้าก็จะตามมานะพระพรของพระเจ้าก็จะมาจากการที่เรามีชีวิตของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรง ต้องการให้เราเป็น ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ